แล้วก็เก็บใส่
구독과 알림 설정까지 부탁드립니다.
สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้พาเพื่อนๆมาสวนพริกอีกแล้วค่ะ วัดครั้งนี้ก็จะมาเก็บพริกเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ หลังจากที่เรา เก็บไปแล้วหกรอบนะคะ รอบนี้เป็นรอบที่เจ็ดค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการถอนต้นทิ้งเลยนะคะ เพราะว่าใกล้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว ต้นพืชทุกอย่างก็ตายทานไม่ได้ เราก็จะเคลียร์พื้นที่เหล่านี้ให้อยู่ในสภาพปกติคือไม่มีต้นพืช เดี๋ยวก่อนที่เราจะเคลียร์นะคะ เราก็จะเก็บเอาพริกอ่อนนะคะ พริกอ่อน ไปทำอาหารก่อนค่ะ ดูแล้วก็น่าเสียดายเหมือนกันนะคะ ก็ยังเยอะอยู่นะคะ พริกถ้าอยู่เมืองไทยก็คงเก็บทานได้ตลอดทั้งปีค่ะ แต่ที่นี่ไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าสภาพดินฟ้าอากาศบ้านเขาไม่อำนวยเลยค่ะหลังจากที่เก็บแล้วก็นำมาล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็นำมาผึ่งไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนค่อยนำเข้าเครื่องค่ะ วันนี้จะถอนแล้วนะคะ ถอนต้นแล้วก็จะเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้ค่ะ หลังจากที่เราทำงานช่วงเช้านะคะ ช่วงบ่ายเราก็ไปเก็บพริกอ่อนมาทำอาหารค่ะ นี่นะคะ ผลอ่อนของมะพริกเราก็จะเอา เอาเอานี้ไปทำอาหารค่ะ ไปโชริมนะคะ อันนี้จะไม่เผ็ดค่ะ ไม่เผ็ดเลย เป็นผักได้นะคะ ทานแทนผักได้เลยค่ะ น่าเสียดาย ถ้าบ้านเรานะเก็บทานได้ตลอดทั้งปีค่ะ แต่ที่นี่มันมีข้อจำกัดในเรื่องเรื่องอากาศนะคะ อันนี้เป็นพริกค่ะ เป็นพริกอ่อนนะคะ พริกอ่อนที่เราเก็บมาเมื่อกี้ เราก็เอาเอามาล้างก่อนค่ะ แล้วก็จะนำมาลวก ลวกแล้วค่อยนำมาชูริม ภาษาเกาหลีเรียกว่าชูริมนะคะ หรือว่าภาษาไทยเรียกว่าอ่อมก็ได้นะคะ รอให้น้ำเดือดก่อนค่ะ ใส่เกลือเพื่อให้มันผักเราสดนะคะ ตอนนี้เราจะคัดเลือกเอาไอ้ที่แก่ๆที่ที่แก่หน่อยออกนะคะ ที่ใหญ่ๆแบบนี้เอาออก พริกนี่มีวิตามินซีสูงนะคะ วิตามินซี ไม่จำเป็นต้องกินของเปรี้ยว แต่กินของเผ็ดก็ได้รับวิตามินซีนะคะเดือดแล้วนะคะ ลวกให้สุกนะคะ อันนี้เป็นผักหอมนะคะ เราเอาใส่ในนี้ไว้เพื่อต้องการให้เขาอยู่ได้นานค่ะ ก็อยู่ได้นานจริงๆนะคะ ขนาดล้างแล้วนะคะ เราจะทำยั้งยอมนะคะ ยั้งยอมหอมกระเทียมประมาณเห็นไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดช้อน นี่แอคจอดนะคะ แอคจอดนี่จะออกเค็มค่ะ เพราะว่าอันนี้มันออกหวาน เราก็เอาเค็มตัดนะคะ สักสองช้อนก็พอนะ ถ้าจะตัดพริกป่นนะคะ พริกงาป่นนะคะ งาป่น ก็ออกตัดได้หวานหน่อยหนึ่ง ดูก็รู้เอาน้ำออกค่ะ สีจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะคะ โอเค ยังยอมนะคะ ยังยอมเอาลงใส่เลย อีกปลาแห้งด้วยนะคะ ปลาแห้ง หลังจากใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนำไปตั้งไฟอ่อนๆค่ะ พอสุกแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ จากนั้นก็ปล่อยให้เย็นนะคะ แล้วก็เก็บใส่ภาชนะ เก็บไว้ในตู้เย็นทำเป็นอาหารเครื่องเคียงต่อไปค่ะ ค่ะ สำหรับวิธีการทำอาหารก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอกำลังใจช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ